ไปเอียงมา ชมเรือกับแม่ตุ้มนะคะ ทุกท่านเลยสี่หัวเรือลากนะคะขบวนนี้ปกติจะเป็นห้าหัวเรือลาก เป๋กันไปเป๋กันมาพี่พี่น้องแยกน้ำวนนะคะ จุดกลางน้ำวนโอ้ยลำที่สามนี่แกว่งไปแกว่งมาเลย อ๋อตั้งหลักได้แล้วก็ตั้งหลักแล้วโอ้โหพอตั้งหลักได้วิ่งกระถิวเลยนะ ตีกระเป๋แล้วเพราะว่าระดับตอนที่เขาเลี้ยวเลี้ยวโค้งแล้วก็เจอลูกน้ำวนนะคะ โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาติดโป๊ะฝั่งนู้นเลยท่านผู้ชม ติดโป๊ะฝั่งนู้นเลยนะคะ ดูโป๊ะฝั่งนู้นกับเรือลำเบอร์สิบนะคะและเลียดโป๊ะไปเลย ตีโค้งนะคะ ช่วงตีโค้ง โอ้ตั้งหลักได้เล่นกันเต็มที่แล้วค่ะ โอ้ยภาพสั่น